วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ดนัยพัฒน์ดีมี ที่ได้รับรางวัลโครงการเยาวชนประกันภัยประจำปี 2557 ประเภทการจัดทำแผนการสอนวิชาประกันภัย ณ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนนทบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยท่านผู้จัดการ ดร.พรพิมลประวัติรุ่งเรือง เข้าร่วมพิธีงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์ธนารักษ์สายรัตน์หัวหน้าแผนกการโรงแรมและการท่องเที่ยวนำนายชิดพลแซนเนอร์ที่รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชาย The Winner ในการประกวด Elite Model Look Thailand 2014 เข้าขอบคุณสื่อสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 รายการเรื่องเล่าเช้านี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์สิรินันท์โชติยานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษานำนักเรียนนักศึกษาเข้าค่ายโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนสตรี เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมของวัยรุ่น ณ โรงแรมพาวิลเลียนริมแควรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC จัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำ โดยมีผู้บริหารครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและพัฒนานักเรียนนักศึกษาต่อไป วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยท่านผู้อำนวยการ ดร.ประสานประวัติรุ่งเรือง เข้าร่วมในการซ้อมรับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน และนางสาวสวลักษณ์บุญมาก เข้าร่วมในการซ้อมรับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ณ โรงแรม SD Avenue ปิ่นเกล้า วันที่ 30 กันยายน 2557 วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC แสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการ ดร.ประสานประวัติรุ่งเรือง เข้ารับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2556 และนางสาวสวลักษณ์บุญมาก นักศึกษาสาขาการบัญชี เข้ารับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2556 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยท่านผู้อำนวยการดร.ประสานประวัติรุ่งเรือง ได้จัดพิธีอัญเชิญรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2556 และรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2556 ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาสู่วิทยาลัย เพื่อเป็นการยกย่องและประกาศเกียรติคุณแด่บุคคล องค์กร โดยมีผู้บริหาร ครู อาจารย์ นักเรียนนักศึกษาร่วมพิธีในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์ดุจดวงดาวจินดาวิทยา ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำแผนกิจกรรมโฮมรูม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ณ ห้องประชุม 1201 โดยมีครูอาจารย์ร่วมอบรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์นิรันดร์จันทร์ส่ง ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำแผนกิจกรรมโฮมรูม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ณ ห้องประชุม 1201 โดยมีครูอาจารย์ร่วมอบรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยฝ่ายวิชาการได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำแผนบูรณาการภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ณ ห้องประชุม 1201 โดยมีครูอาจารย์ร่วมอบรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ขอแสดงความยินดีและร่วมเชียร์น้องออมมี่ นางสาวธัญชนกแสงสว่าง นักเรียนระดับชั้น ปวช 2/11 สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์เพ็ญพักแสงไกล ที่เข้ารอบ 7 คนสุดท้ายของสัปดาห์แรก บนเวทีร้องสู้ไฟ ในรายการร้องสู้ไฟ Light Shining Thailand Present by K-Bank ออกอากาศวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2557 ทางช่อง 7 และช่อง 7 HD วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์นิรันดร์จันทร์ส่ง ได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบปีการศึกษา 2557 ณ ห้องประชุม 1201 โดยมีครูอาจารย์ร่วมอบรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC โดยอาจารย์เชษฐพรปิติพล แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ MISIT ได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการใช้ Google App for Education ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ณ ห้องประชุม 1201 โดยมีครูอาจารย์บุคลากรร่วมอบรมในครั้งนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC จัดงานเฉลิมฉลองรางวัลเกียรติยศ เนื่องในโอกาสที่วิทยาลัยได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลเสาเสมาธรรมจักร รางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 จากสมศ.ระดับคุณภาพดีมาก Awards Night Celebration สถานที่จัดงาน ณ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าว โดยมีคณะผู้บริหารครูอาจารย์บุคลากรร่วมงานในครั้งนี้
Thailand. สวัสดีค่ะ
จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลังขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะมันคือ อะไร